เรื่องนี้ทะเลาะกันเพราะว่าตัดต้นไม้พี่สะใภ้พี่สะใภ้ไปไล่ผ่านไล่ฟันน้องผัว
อืม
เพราะอะไรน้องผัวบอกไม่ให้ฟันต้นไม้จะให้ฟันหน้าเองเหรอ
โอ้โฮ
อ่านั่นแหละเลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ
ท้าทาย
นี่คุณผู้ชมครับหมาเหมอก็ตกใจกันใหญ่เลยนะเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี คนที่มีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ชื่อว่านางนงนุชครับ ถือมีดไปไล่ฟันน้องผัวชื่อว่านายสมพงษ์ นี่นายสมพงษ์ก็ถูกฟันเข้าที่ข้อมือด้านขวา บาดเจ็บกันไปคุณผู้ชมครับทีนี้หลังจากเกิดเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยเราถามคนเจ็บก่อนเห็นไหมมือนี่ยังพันแผลอยู่เลย นี่โดนเข้าไปแบบนี้เต็มเต็มดูบวมด้วยนะ
ค่ะ
คือสมพงษ์บอกอย่างนี้ครับกำลังดาหญ้าอยู่ตัดต้นไม้อยู่
อืม
นงนุชเนี่ยแกมายืนดูอยู่ข้างหลัง แล้วก็ถามว่ามึงตัดต้นไม้ทำไมเนี่ยฮะ
อืม
เออก็เลยตอบว่าทำไมทำไมจะตัดไม่ได้ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของกูอ่าว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมครับนงนุชแกก็เลยโดนมาเลยนะถือมีดมาอยู่แล้วไงฟันก็มาตามคลิปที่เห็นนี่แหละตัวของสมพงษ์บอกตอนนั้นก็ด้วยความที่ตัดต้นไม้อยู่ต่างคนต่างมีมีดไง
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็ไล่ฟันฝั่งหนึ่งก็ใช้มีดป้องกันตัวนะครับคุณผู้ชม ที่ผ่านมามีปัญหากันมาสองบ้านระหองระแหงมาโดยตลอดเพราะว่าเรื่องแบ่งที่ดินมันไม่ลงตัวถึงขนาดว่าปีที่แล้วเนี่ยนงนุชเนี่ยปีนบ้านมาทุบกระจกแตกตอนนั้นเคยเป็นข่าวขึ้นศาลศาลสั่งให้ชดใช้นงนุชก็ตีมึนมานะยังไม่ได้จ่ายค่าซ่อมกระจกเลยอ่ะจนอันนี้มาเกิดเรื่องอีกแล้ว สมพงษ์เลยบอกว่ากลัวแล้วนะตอนนี้ออกไปไหนมาไหนต้องระวังตัวมากขึ้นครับ
ก็ถามว่ามึงตัดต้นไม้ทำไม
อืม
ผมก็ผมตัดผมจะตัดเพราะว่ามันที่ของพี่สาวผมแค่นั้นนะเขาฟ้ามีดมาไล่ฟันผมได้หญ้าหลังบ้านก่อนอันนี้ผมได้เสร็จแล้วต้นไม้ต้นไม้ก็บอกกูปลูกไว้เอง
อืม อืม
มันขึ้น ก็บอกว่าต้นไม้เนี่ยเขาปลูกไว้
คือเขาไม่ยอมให้เราตัด
อ่าบอกบอกเนี่ยมันปลูกไว้
แสดงว่าบ้านหลังเนี้ยเราเคยมีปัญหาเขามาเอา
มี ขนาดผมก็มีมีดนะ
อืม
คือมีดได้ยากคอยรับอย่างเดียวอ่ะ
แล้วเราได้ฟันเขาบ้างไหม
ไม่ได้ฟันก็ผมก็รับอย่างเดียวโดนอย่างเดียว
เราโดนอย่างดีเลย แล้วตอนเนี้ยเรากล้าออกจากบ้านไหม
กล้าเขาต้องระวังตัวนะ
อืม
อ่ะฟังความให้ครบทั้งสองฝ่ายนะฮะฝั่งของคุณนงนุชกันบ้างครับปลูกรั้วติดกันนงนุชบอกว่าก็ฝั่งคนเจ็บมาดายหญ้าหลังบ้านนะครับแล้วก็ไปตัดต้นวาสนา
ครับ อืม
ที่ตัวของนงนุชปลูกเอาไว้เคยบอกเคยพูดแล้วนะว่าอย่ามาตัดต้นไม้ที่ฉันปลูกไว้เลยนะแต่
ครับ
ให้ให้ข่าวเมื่อกี้เนี่ยเขาไปนั่ง
ถูกคนเจ็บอ้างบอกว่าก็ มาปลูกในที่ดินของพี่สาวคนเจ็บ
แล้วทีเนี้ย
แล้วก็พูดสวนกลับมาบอกถ้าไม่ให้ฟันต้นไม้ทิ้งจะให้กูฟันหน้ามึงแทนหรือยังไง
เห็นไหมล่ะ
นี่ก็เลยบอก
ท้าทาย
ได้เลย
<chuckles>
นี่พูดกลับไปแบบนี้หันไปหยิบมีดครับซึ่งตอนนั้นตัวคนเจ็บกำลังง้างแขนเหมือนขู่จะฟัน
อา
เขาบอกไอ้ตอนที่เอาคลิปไปเผยแพร่เนี่ยมันเป็นช่วงแค่ที่เขาก่อเหตุ
อืม
ทำไมไม่เอาตั้งแต่ตอนที่โดนด่าล่ะ
อืม
ด่ากันไปด่ากันมาจะได้รู้ต้นตอไปเลยนะที่ฟันกลับไปเนี่ยเอาจริงๆนะเขาบอกว่า จะฟันกลับเนี่ย
คือเหมือนตอนอีกฝ่ายฟันกลับกับไม่มีภาพนั้น
อ่
เขาเลย
ภาพที่
า
แค้นไง
อีกฝ่ายสู้แบบนี้
ใช่เขา
เออ
มีแค่ภาพเขามุมเดียวใช่ไหมคะ
บอกเขาก็ เสียใจด้วยแล้วก็มีความแค้นด้วยตอนนี้
อ่า
ครับ
ลองฟังดูฮะ
ค่ะ
ที่ของพี่สาวเขา เขาบอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่ให้กูสับนี้ให้กูสับหน้าไหมแค่นั้น หันไปหยิบมีดพร้าเลยความแค้นแล้วไงป้าถามว่าตรงนี้ก็มีกล้อง ทำไมที่โทรทัศน์ไม่มี เขาเขานู่นเขาถ่ายแต่แถบนู้นไง แถบนู้นเห็นป้าตามงี้ไงฟันอย่างนี้อย่างเดียวป้าถึงได้แค้นไง ป้าเห็น
อืมตำรวจค่ะผู้กำกับสภ.บางใหญ่บอกว่าตอนนี้สอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะคะแล้วก็นัดพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยก็ให้การว่ามีเหตุทะเลาะกันแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายกันตำรวจบอกว่าดูแล้วไม่ปักใจเชื่อนะเดี๋ยวรอผลการตรวจของทีมแพทย์อีกครั้งหนึ่งมาประกอบแล้วก็แจ้งข้อหาค่ะ
คือพอบ้านติดกันแล้วมันมีเรื่องกันมาก่อนนะเนาะ
ปวดใจเนาะ
เดินเหยียบหญ้าก็ผิดแล้ว นิดเดียวก็ผิดแล้วนี่มาตัดต้นไม้มันก็เลยผิดไปกันใหญ่นะครับ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.